ผมก็เป็นแค่บริษัทบริษัทหนึ่งที่ไปรับงานตัวนี้มาทำ คือจริงๆแล้วต้องบอกว่า มันไม่ใช่คลิปเสียงผมทั้งหมดนะครับ ผมไม่ได้คุยผ่าน The iCon นะ ผมไม่รู้จักกัน ผมคุยผ่านคนกลางคนหนึ่ง อยากจะขอโทษพี่หนุ่มจริงๆ ครับอยากจะแบบว่าขอโทษพี่หนุ่มตรงที่ว่าผมดันเอาชื่อเขาไปอ้าง คือจริงๆแล้วต้องบอกว่า มันไม่ใช่คลิปเสียงผมทั้งหมดนะครับแล้วก็ที่ผมพูดในรายการไปทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ อยากให้ทุกๆท่านลองรับฟังอีกแง่มุมหนึ่งดูว่า คือผมก็เป็นแค่บริษัทบริษัทหนึ่ง ที่เข้าไปรับงานจากผู้จ้างงาน เขาจ้างงานเรามาเราก็รับงานตรงนั้นคือคนจ้างงานเนี่ยครับก็คือคุณกิตอนงค์เนี่ยเขาก็ติดต่อมาจ้างงานผมว่าอยากให้ทำ PR โปรโมทบริษัท The iCon หน่อยณวันนั้นเนี่ยก็คือเดือนมิถุนาผมก็บอกว่าโอเคได้เลยยินดีแล้วก็เขาก็ได้เล่าว่าธุรกิจเขาเป็นยังไง พอผมฟังในมุมด้านเดียวเนี่ย ผมก็อย่างนั้นก็ ไม่น่าทำยากนะก็แค่ออกรายการอย่างที่พวกเขาบอกมาว่าเขาอ่ะตอนนี้ตะเวนออกรายการอยู่ นะเพื่อ ทำให้ธุรกิจของเขาเนี่ยมีคน ได้รู้จักมากยิ่งขึ้นผมก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วกับการที่คุณไปออกรายการต่างๆเพราะทุกวันนี้มันยุคโซเชียลคุณก็ต้องไปออกรายการอยู่แล้ว ก็ได้แต่แนะนำไปครับโดยการที่เราก็ไม่ได้บอกอะไร หลังจากนั้นมาประมาณช่วงหนึ่ง ในเดือนตุลา เขาก็บอกว่าโอเคเขาไปเคาะงบมาแล้วว่าเขามีกันเนี่ยจะทำงบการตลาดเนี่ยประมาณ20ล้าน ต้องบอกว่าผมไม่ได้คุยผ่าน The iCon นะ ผมไม่รู้จักกัน ผมคุยผ่านคนกลางคนหนึ่ง นะครับก็คือคุณกิตอนงค์เสร็จแล้วพอตอนกลางคืนอยู่ๆก็มี คุณกิตอนงค์โทรมาหาผมอีก แล้วก็บอกว่า เนี่ยบอสปันมาหา ผมก็ไม่รู้จักว่าบอสปันคือใคร อยู่ๆเขาก็ คุยกับผมเลยผมก็ตกใจว่าเอ้าอะไรแล้วทำไมเขาคุยเรื่องเดิมๆเขาพยายามถามเราว่าสรุปเท่าไหร่สรุปเท่าไหร่ทั้งที่นี่เขารู้อยู่แล้วว่าเท่าไหร่ แต่เราอ่ะก็ด้วยความที่เรารู้เท่าไม่ถึงการเราก็บอกไปตามนั้นว่าก็20ล้าน ก็คุณเคาะมาแล้วว่า20ล้าน แล้วทางคนกลางก็บอกอยู่ว่าพวกคุณตกลงกันแล้วว่าจะจ่ายเป็นเงินสด ผมก็พูดตามที่เขาบอกมาทุกอย่าง แต่ว่าในคลิปเสียงเนี่ยมันอาจจะดูว่าผมเป็นคนพูดจริงๆแล้วผมไม่ใช่คนพูดอยากจะขอโทษพี่หนุ่มจริงๆ ครับอยากจะแบบว่าขอโทษพี่หนุ่มตรงที่ว่าผมดันเอาชื่อเขาไปอ้างในการที่ผมอาจจะขายงานงานนี้แล้วผมจะได้งานนี้มาเนี่ยในการทำ PR มาเนี่ยผมนั้นเอาชื่อพี่เขาไปอ้างแล้วก็ไปบอกว่าเดี๋ยวจะไปออกรายการได้ที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่า วันนั้นน่ะผมฟังอ่ะผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าธุรกิจของเขาอ่ะมันมีสอดแทรกไส้ในอะไร ผมรู้สึกว่าธุรกิจของเขาก็แค่ขายของแล้วก็เขาก็บอกเขาถูกรังแกผมก็คิดว่าเขาถูกรังแกจริงๆผมก็อยากจะช่วยโดยการที่โอเคตัวคุณเองอ่ะคุณก็ต้องมา declare ในรายการนะ ผมมีเจตนาแค่นี้เองผมไม่ได้เป็นคนไปวางแผนไปสั่งใครได้ว่าคุณจะต้องมาออกรายการไหนไม่ใช่ผมเป็นเพียงแค่ผู้ชี้แนะแนวทางของการทำ PR ว่าคุณก็ควรมาออกรายการนี้ไหมเพราะรายการดังมากผมก็เป็นแค่บริษัทบริษัทหนึ่งที่ไปรับงานตัวนี้มาทำ เบ็ดเสร็จแล้ว จบเรื่องคือผมก็ไม่ได้รับงานนี้ ผมก็ไม่ได้เงินจากการที่ผม present บริษัทผมก็เสียหายแล้ววันนี้ตัวผมเองผมก็เสียหายตรงที่ว่ากลายเป็นโอ้โหเครดิตที่ผมสร้างมาทั้งหมดกลายเป็นคนงงในตอนนี้หาว่าผม มาเกี่ยวข้องอะไร ซึ่งผมไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรเลยกับ The iCon ผมเป็นแค่บริษัทหนึ่งที่ไปรับงานจากคุณกิตอนงค์แค่นั้นเอง แต่คนน่ะอาจจะเอามาปนกันว่าทำไมเป็นพี่ฟิล์มไปพูดเพราะผมเองผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาโทรมาหาผมทำไมโดยการที่ผมไม่ได้โทรไปหาเขา เขาวิ่งมาที่ ออฟฟิศคุณกิตอนงค์ที่เขาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วเขาก็โทรมาหาผมแล้วอยู่ๆเขาก็มาถามผมในคำถามเดิมๆว่า คือสิ่งที่เขาจะทำมีขั้นตอนยังไงบ้าง เราก็เลยแบบไม่ได้เอะใจว่าเขาจะอัดเสียงหรืออะไรเราก็เลยพูดตามความจริงไป ทั้งหมดอ่ะมันก็อยู่ในคลิปเสียงนั่นแหละครับ ไม่มีสักคำเลยที่ผมไปขู่กรรโชกหรือไปตบทรัพย์หรือไปอะไรเบ็ดเสร็จผมไม่ได้งานแล้วผมจะเสียชื่อเสียงอีกวันนี้ก็เลยเอาความบริสุทธิ์ใจนะครับมาบอกทุกคนแค่นี้อยากขอโทษพี่หนุ่มมากๆเพราะว่าเมื่อวานพี่หนุ่มเขาก็โทรมาหาผมแล้วคือเขาก็แบบเขาก็ว่าผมเขาอะไรเงี้ยผมก็แบบขอโทษพี่หนุ่มจริงๆครับขอโทษมากๆเลยตรงว่าผมเนี่ยคือไปขายงานโดยการที่ไม่ได้ขออนุญาตพี่หนุ่มก่อน และสิ่งที่พี่หนุ่มด่าผมมาเมื่อวานผมก็จะเอามาปรับปรุง วันนี้เขาด่าผมในรายการอีกก็เหมือนพี่สอนน้องคนหนึ่ง ผมก็ยินดีรับฟังทุกเรื่องเลยเพราะผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไปช่วยโจรเลยแม้แต่นิดเดียว ผมไม่มีเจตนาเลยที่ผมจะไปช่วยผู้ที่กระทำผิด เพราะผมไม่ได้มีอำนาจและหน้าที่อะไรผมเป็นแค่คนคนหนึ่งที่ได้รับมุมมองจากคนกลางอ่ะมาอีกมุมมองหนึ่ง เพราะเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยที่ผมจะยืนยันและดีแคร์ตัวเองได้คือมันเกิดก่อนที่จะมาออกรายการพี่หนุ่มนะครับ เรื่องทั้งหมดมันเกิดก่อน ไม่ใช่ว่าผมไปช่วยคนที่ทำผิดแล้ว พวกเราทุกคนก็เพิ่งมารู้ว่าธุรกิจของเขามันสอดแทรกอะไรหลังจากที่ หน่วยงานเขาเริ่มเข้าไปตรวจสอบและเริ่มมาเปิดโปง ผมก็เพิ่งรู้พร้อมกับประชาชน แล้วผมก็เป็นคนคนหนึ่งเลยด้วยที่ไปอยู่ข้างประชาชนโดยการที่ไปออกรายการพี่หนุ่ม แล้วก็ไปนั่งบอกเองว่าธุรกิจเขาดูแปลกๆเขาดูเหมือนสอดแทรกเขาดูเหมือนว่าเขาไปชวนเชื่อให้คนเนี่ย มาเห็นผลประโยชน์มากกว่าเห็นประโยชน์ของสินค้า เห็นประโยชน์ของการลงทุนมากกว่าการชักชวนคนมากกว่าไปเห็นผลประโยชน์ของสินค้า ผมไม่ควรไปพูดเอง เพราะฉะนั้นคืออยากให้ทุกคนเห็นใจในมุมมองผมด้วยว่า ผมก็แค่อยากจะไปรับงาน นะครับก็แค่นั้นเองคือข้อความอ่ะมันก็อาจจะเป็น มีการทำขึ้นมาบ้างนะครับแต่อย่างนี้เดี๋ยวผมอ่ะจะให้ทางทนายเนี่ยเป็นผู้รวบรวม แล้วก็เดี๋ยวเป็นเรื่องส่วนตัวผมละที่ผมต้อง
ทำขึ้นมาบ้างขยายความนิดนึงได้ไหมทำขึ้นมาบ้างนี่คือทำใหม่
อันนี้ต่อไป ไม่มันอาจเป็นการตัดต่อบางอย่างอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปดู
หรือ คุณฟิล์มเข้าใจความหมายว่าตัดต่อจากคลิปเสียงจริงๆหรือตัดต่อเพื่อออกอากาศ
รวบรวม คือ ผมยังไม่ทราบเดี๋ยวผมขอตอนนี้ทีมทนายเขามีทีมตัวจริงอะไรหมดละคลิปส่งคลิปเสียงหมดแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปรวบรวมกัน เรียบร้อยครับทุกท่านเหมือนเดิมสวัสดีครับ
ไปแจ้งความวันไหนอะ
ไปแล้วเนี่ยครับเดี๋ยวทีมทนายรอแล้ว
มันจะไปแจ้งความวันนี้เลย
ใช่ไปเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ